ที่นี่คือหมู่บ้านไฮตาก เราได้มาเก็บบรรยากาศ เก็บภาพสวยๆ ฝากท่านผู้ชม แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ภูเรือ อากาศดีมากครับที่หมู่บ้านไฮตาก เพื่อนๆใครอยากมาก็เชิญแวะมาได้นะครับ ที่หมู่บ้านไฮตากครับผม อากาศเย็นสบายครับ ช่วงนี้ เราได้ไปรีวิว ถ่ายรูปชม บ้านไฮตากเสร็จแล้วก็เดินทางจะไปภูเรือต่อเลยนะครับ เราลงจากหมู่บ้านไฮตากมาก็จะมาเจอถนน ใหญ่นะครับ ถนนหลักของ อำเภอภูเรือนะครับผม ก็วิ่งตาม เส้นทางมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอป้าย บอก อุทยานแห่งชาติภูเรือ เราก็จะได้แวะเข้าไปเลยนะครับ ไปครับผม เราไปพักที่อุทยานกันครับ
ตี 5พ่อเหมือนกันกับภูทอก
คนละ 20 อื
มีรถขึ้นไปค่ะ
ขึ้นไปจุดสูงสุดใช่ไหม
ครับ
โอเค
เท่าไหร่คะอันนี้เดี๋ยวไปที่จุดนะจุดเราพัก
อ๋อ
ค่ะ อันนี้เราเสียค่าบริการ
110 บาทครับสองคนใช่ไหมครับ
นี่นะครับ ค่ารถ30 บาท ค่าคนคนละ40ก็เป็น110เป็น110 บาทนะครับ ผมมา2 คน
ที่จริงรถผ่านเข้ามาได้เลยตรงนี้
<laughs>
ตี 5เหมือนกันเราก็ขึ้นไปเวลาเดิมๆเราแหละจะได้สว่างหูสว่างตา
อืม
ค่าขึ้นคนละ20
โอเค
บาท
ค่าขึ้นคนละ20 บาทโอ้
ค่ะ
ไม่แพงเหมือน ถูกกว่าภูทอก
แค่ 40
20 โอเค ไปเราไปหาที่จอดกันครับ อุทยาน ภูเรือ สายอุทยานห้ามพลาดนะครับ ตรงนี้สุดยอดมาก จอดรถนอน กางเต็นท์ มีไหมตรงหน้าตา โอ้ครับช้าๆ เกียร์หนึ่ง ผ้าเช็ดหน้า
เออเขานั่งขอบมากก็ดีเลย อืม อืมสวยมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงภูเรือแล้วนะครับ ได้ที่จอดแล้ว ตรงนี้ก็สามารถที่จะจอดได้หมดนะครับ ตรงนี้ จอดรถนอนได้สบาย ตรงข้างในนู้นก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่กางเต็นท์ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ กางเต็นท์เพียบเลย เต็นท์เจ้าหน้าที่ก็มีให้เช่า ไม่ต้องกางยาก ก็มีให้ สำหรับเช่า <laughs> ตรงนี้ก็มี ท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเต็มวันนี้ครับ เราก็ได้ที่จอดตรงนี้นะครับ ได้ขึ้นเต็นท์เอากับข้าวลงมาทำกินกัน ก็จะได้พักผ่อนพรุ่งนี้เช้า จะได้ขึ้นไป สุดยอดภูหรือเปล่า เพราะว่า รถนู้นน่ะ ตรงที่ผม กลับรถนู่นน่ะ เขาจึงจะ มาให้เราขึ้นไปอีกไง มันไม่มีรถลงมารับถึงนี่ ถึงจุดกลางเต็นท์เราต้องขึ้นไปอีก
มีรถขึ้นไปแต่รถมีทั้งวันเขาบอก แต่ทีนี้ถ้าเราจะเห็นทะเลหมอกเราต้องไปเช้า
ก็ใช่ไง เราอยากไปเช้าไง อยากเห็นทะเลหมอกไง เอาปั่นจักรยานไปดีกว่ามั้ง เรามีจักรยานอยู่ โอเคเปล่า
จังสั่ง
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่ายังไงตอนเช้า ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้น สะอาด โอเค ใช้ได้อุทยาน เดี๋ยวก็จะไป รีวิวฝั่งนู้นให้ดูอีกทีนึง ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็5:30แล้วครับ โอ้ย อากาศเนี้ย สดชื่น สุดๆ
ดูพ่อดูที่วัดอุณหภูมินี่กี่องศาแล้ว
ก็ดู 22 ตอนนี้อุณหภูมิที่ ภูเรือนะครับ 22 องศา โอ้ย กำลัง ตอนนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ทำกินชาบูค่ะ นี่หม้อจิ้มจุ่มชาบู อันนี้หม้อปิ้งย่าง เตาปิ้งย่าง
อ๋อ อันนี้ชาบู อันนี้ปิ้งย่าง
อันนี้ปิ้งย่างค่ะ
แล้วมีอะไรบ้าง
อันนี้ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกกรอบ คุณสามีชอบ อันนั้นกุ้ง
กุ้งกับปลาหมึกกรอบ
กุ้งแชบ๊วย อันนี้คอหมูสไลด์นะคะ
โอ้
นุ่มมาก
คุณมาเนี่ยคุณไม่ต้องคิดยากเลยเนาะ
โอ้
ครบเลยเนาะ
ถังนี้อยู่ได้เป็นอาทิตย์
ของถังเนี่ยนะ เนี่ยขอดูถังเลยดิ เก็บของได้ดีไหม จะได้บอกเพื่อนๆได้ว่า
ถังนี้เก็บได้เป็นอาทิตย์ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยค่ะนี่นะถุงผักสด แล้วนี่ เราเนี่ยค่ะมีครบทุกอย่างถั่วฝักยาวเผื่อตำส้มตำ ต้นหอม ผัดเผ็ดห้าผัวอยากก้อมแกล้ม
พี่ ไอ
กุนเชียง
เนี่ ยดูน้ำดิดูน้ำแข็งเอาใส่มาตั้งแต่บ้าน
อันนี้ยังเป็นก้อนอยู่แล้วจ้ะยังละลายบ่ทันได้เบิด
2 วัน 2 วัน
จ้ะ
ดูความเย็นยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็จะเก็บมาแบบนี้ทุกรอบนะคะของสดเราก็ฟิตมาเลย
ก็มีเรียบร้อยเนาะโอเค
ฟิตมาเลยจ้าของสดนะ แม่ถามรถรับจ้างอยู่เลย
มาครับผม กิน ข้าวด้วยกัน เหนื่อย ขับรถชมวิว ทั้งวันเนี่ยวันนี้ขึ้นมา4 โมงอ่ะมาถึงภูเรือ เพิ่งได้ทำของกินกัน กลางเต็นท์รถขึ้นเรียบร้อยก็ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะนอนพักผ่อน ตอนนี้ ก็5 โมงจะ6 โมงแล้วครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็เนี่ย21ครับเนี่ยอุณหภูมิตอนเนี้ย ก็โอเคเย็น แต่ไม่หนาวเท่าไหร่นะเย็นเฉยๆ
เจ้าหน้าที่มาตรวจไว้ สู้พันท้ายไม่ได้
ก็ใช่สิ
แล้วมันก็เลิกกับ
โอ้ยอากาศเย็นมากครับ 18-19 องศาตอนนี้อยู่ที่ จุดกลางเต็นท์ภูเรือ ตอนนี้2 ทุ่ม อากาศเย็น 18-19 องศาเอง ถ้าขึ้นไปยอดภูนี่ตอนเช้านี่สิบ่ จะอยู่7 องศา8 องศาแต่บ่ยามมื้อเช้า นี่ก็ วันที่26 27นี่27นี่เนี่ย26มื้อนี้วันอังคาร26ใช่26 26 พฤศจิกายน 2567นี่ครับ อากาศตอนนี้ครับนี่คนมากางเต็นท์หลายครับนี่ คนมากางเต็นท์มานอนพักผ่อน เต็มเลย นี่คนมากางเต็นท์กัน เมื่อนี้ ข้างบนนี่ก็มีครับ อุ้ยต่ำเสียกเพิ่น โอ้อากาศเย็นแห้ง หนาว ช่วงนี้ก็มากางเต็นท์เด้อ มากางเต็นท์รับลมหนาวกันครับที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ จังหวัดเลย อากาศดีอากาศเย็น เจ้ามากางเต็นท์หลายแห้งมื้อนี้ ดีครับดีเป็นหมู่เป็นพวกกัน ห้องน้ำห้องท่าหมองล่างถ้วยล่างจานก็โอเคครับผม ตอนนี้ก็สิได้ขอตัวไปนอนก่อนเด้อครับเด้อมื้ออื่นเช้าค่อยเจอกัน อากาศเย็นเหรอหนาวเหรอ ตอนนี้อยู่ประมาณ น่าจะ6 โมงแล้วมั้งตอนนี้ ใช่ไหมครับขอบคุณครับตอนนี้ประมาณ6 โมงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนกันครับ ตอนนี้ อากาศเย็นครับ ยอดอ่ะ ดูดิ น้ำหล่นลงมา เปียกเลยเหรอโอ้โห โอ้โหน้ำหล่นลงมาเต็มเลยครับเนี่ย น้ำนี่อยู่กับใบไม้นะครับคือความเย็นอ่ะ มันหล่นลงมา สุดยอดมากครับ โอ้ เย็นจ้อยเลย โอ้โหไม่ไหวครับเย็นมาก โอ้โหเย็นจริง <laughs> ไป
เรือหนาวมาก ลมแรงหนาวข้างหลังหมอกมองไม่เห็นอะไรเลย อากาศดีชื่นใจ
ไปลงไป โอ้ยเย็นมากเลยครับลงละไม่ไหว เย็นจนหนาวอ่ะตรงนี้เป็นน้ำเลยอ่ะที่ดูอ่ะ
ไม่เคยได้สัมผัสแบบขนาดนี้นะพ่อเนาะ
ใช่
แบบจะมีแบบนี้
ตรงนี้ก็จะมีซุ้มศาลาไว้สำหรับ บริการนักท่องเที่ยวสำหรับเข้าไปพักนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน โอ้ยเย็นจ่อยเย็นจ่อยแม่
อากาศก็ดีด้วย
เย็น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 แฟอยู่ข้างล่างเขามีขาย
อยากถ่าย slow motion อะ ได้ไหม ทุกคน ไม่มีใคร
<laughs> ไป
เอาพานาก่อน
เย็นนะ ลงบ่อ ตอนนี้ผมก็ลงมานะครับ ลงมาจากข้างบนแล้ว มาตรงที่จอดรถ เดี๋ยวจะไปหาของกินกัน มันจะมีของกินอยู่นะครับไป อันนี้จะเป็นของขายอยู่ข้างบน อุทยานภูเรือนะครับ เราสามารถที่จะมา
ขนมปังปิ้ง
พอเราชมหมอกเสร็จแล้วเราก็ลงมากินได้
โจ๊กหมูเด้ง
มันมีหลายอย่าง
ยังไงป้าเขาทำให้อยู่
อ๋อ
ไข่กระทะข้าวจี่ร้อนๆมีนะคะ
อันนี้โจ๊กแล้วก็ตักตีนไก่ก่อนเหรอหรือยังไง
อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ค่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่แล้วก็มีโจ๊ก
อันนี้เป็นโจ๊กหมู
จะกินไหม
ก็นี่กำลังหาข้าวจี่แล้วก็เนี่ย
นู่นน่ะข้าวจี่
ชม
สั่ง
ก็เอาข้าวโจ๊กแล้วก็เอาข้าวจี่ เนี่ย ซื้อข้าวจี่เอาให้ผมถ้วยหนึ่งดิ
ค่ะพี่เอาอันไหนเอาข้าวต้มเหรอคะ
เอาข้าวต้มครับ
ค่ะ ไม่อิ่มพี่ก็ตักเพิ่มได้นะคะ
จ้ะขอบคุณมาก อากาศเย็นนะ
เพิ่งเย็น
<laughs> ไม่ใช่เย็นทั้งปีเหรออยู่เนี่ย
ก็เย็นทั้งปีค่ะ
เออ
แต่ว่าจะเริ่มหนาวอ่ะ
อืม
กำลังจะเริ่มค่ะ
อยู่นี่กำลังที่เริ่มหนาวแล้ว
ค่ะ
จ้ะขอบคุณมากครับ เอาไหมเนี่ย อ่ะเนี่ย
คุณแม่เอาโจ๊ก
เออ นั่นเนี่ยตัวเองก็กินโจ๊กก็ได้นะ
โจ๊กพี่ เอาโจ๊กเอาโจ๊ก
เอาไข่ลวกมาใส่สักอันดิ
เอามายกถ้วยมาหาพี่ จะได้กระเพาะนี่ เขาให้ตักเองเลย
ตักเองได้ค่ะ
เอาไม่อิ่มพี่ก็บอกว่าตักรถ
ไม่อิ่มก็ตักเพิ่มได้ค่ะ
อ๋อใจดีมาก
เขาก็คิดราคา
ใส่หมดเลยนะคะ
เขาก็คิดราคาเป็นถ้วยเป็นถ้วยอยู่แล้ว
ค่ะเป็น
พี่เอาไข่ให้หนู
เรียบร้อยครับผม
อากาศ
ดูควันออกปาก คุณหนัก อากาศเย็นขนาดไหนครับ ดู
สวว่าหวานนะคะ
กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไป เก็บของแล้วครับ ลงไปเก็บของเสร็จแล้วไปนาแห้วต่อนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป เจอกันที่นาแห้วเลยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากจะมาที่ภูเรือก็เชิญตามสบายนะครับตอนนี้มาได้ อากาศอุณหภูมิก็ดี ใช้ได้เลย ตอนนี้ทางอุทยานก็กำลังปรับปรุง พวกระบบร่องน้ำปลูกหญ้าปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับสถานที่ตรงที่จอดรถ ตอนนี้เราก็เก็บของแล้วนะครับ เตรียมเดินทางที่จะออกไปนาแห้วต่อนะครับ ก็จะไปดู ที่นาแห้วอีกที่หนึ่ง เอาของขึ้นรถอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มี คนมากางเต็นท์ก็กำลังเก็บเต็นท์เก็บอะไรกลับนะครับ บางคนก็ยังอยู่นะครับ บางคนอาจจะอยู่อีกคืนสองคืน ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากัน ตรงนี้ก็จะเดินลงไป ชมน้ำตกหิน3ชั้นได้นะครับ เดินลงไปนะครับ300 เมตรนะครับ จะเจอน้ำตกนะครับ
จากนั้นผมก็ลงมาจากภูเรือนะครับ ก็จะมาเส้นที่ผมขึ้นมาจากหมู่บ้านไฮตากนะครับ ก็จะเป็นเส้นเดียวกันที่ผมขึ้นมาจากหมู่บ้านไฮตากนะครับ ก็ลงไป ไม่ต้องผ่านหมู่บ้านไฮตากนะครับ ก็จะเลียบแม่น้ำเหมือง ก็ จะ เลียบ ตะเข็บชายแดนไทยลาวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปถึงนาแห้วนะครับ ก็ผ่านภูเขาหลายลูกนะครับ ขึ้นภูเขา ยิงยาวมาก็เจอนาแห้วนะครับ
แรม8ค่ำกับ5ค่ำนะครับ สามารถที่จะให้ คนเดียวก็ข้ามไปได้เลย ครับผมอันนี้เอามาถ่าย พยายเห็นหยัง กลับเข้าที่
หลังจากที่เราได้ไปที่ชายแดนไทยลาว บ้านเมืองแพร่เสร็จแล้วนะครับ ตรง อำเภอนาแห้ว เราสองคนก็วิ่ง ขึ้นมาที่ภูเก้าง้อมนะครับ ก็เอามาดู เส้นทางหมายเลข9ความสวยงามของถนนนี้ ก็โอเคครับสวย รถก็ขึ้นมาได้ครับของผมก็สามารถที่จะขึ้นมาถ่ายภาพมุมสูงให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าถนนของเขาสวยมากครับถนนเส้นนี้ เห็นเขาบอกว่าตอนเช้าๆ ถนนเส้นนี้จะมีหมอกนะครับจะมีหมอกคลุมแต่ผมมา ก็ประมาณ4 โมงแล้วครับก็จะได้ภาพมุมสูงสวยๆฝากพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง คงจะ กด ถูกใจเป็นกำลังใจให้เราสองตายายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองตายายนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับจบแล้วครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับผม